สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมเราถึงหงุดหงิดหรือรำคาญใจมากๆกับพฤติกรรมบางอย่างของคนอื่น แบบว่าโกรธง่ายเป็นพิเศษเลย ทั้งๆที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องแนวคิดทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากครับ อาจจะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ คือเรื่องตัวตนเงา หรือ Shadow Self แล้วก็กลไกการฉายภาพหรือ Projection ตามแนวคิดของคาร์ลยุงครับ เราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลที่อธิบายทฤษฎีของยุงนี่แหละครับ พยายามจะทำความเข้าใจไอ้เจ้าส่วนที่มันซ่อนอยู่ในใจเราเนี่ย แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับการที่เรามักจะเห็นหรือไม่ชอบใจลักษณะบางอย่างในตัวคนอื่น
ค่ะ เป็นแนวคิดที่แบบน่าสนใจจริงๆอะค่ะ เพราะมันเป็นแกนหลักของสิ่งที่ยุงเรียกว่าจิตวิทยาเชิงลึกเลย คือการดำดิ่งลงไปสำรวจในส่วนที่เราไม่รู้ตัว หรือ unconscious ของเราเนี่ยแหละค่ะ เพื่อให้เข้าใจตัวเองจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลือกนอกที่เราแสดงออก
อืม อืม
แล้วการทำความเข้าใจตัวตนเงาเนี่ยไม่ใช่การไปตัดสินว่า เอ้ย ฉันดีหรือไม่ดีนะ แต่มันเหมือนเราเปิดประตูอีกบานเข้าไป เพื่อจะรู้จักตัวเองในมิติที่ เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็ได้ค่ะ
เอาละครับ งั้นเริ่มเลยดีกว่า ไอ้คำว่าตัวตนเงาหรือ shadow self เนี่ย สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ ฟังดูเหมือน อะไรลึกลับลับๆนะกลัวๆหน่อย
ก็มีส่วนคล้ายนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นด้านมืดแบบในหนังซะทีเดียว โดยพื้นฐานแล้ว Shadow ก็คือส่วนของจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ที่เก็บทุกอย่างที่เราไม่ยอมรับในตัวเอง หรือรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ควรแสดงออก อาจจะเป็นอารมณ์อย่างความโกรธ ความอิจฉา ความกลัวความเห็นแก่ตัว
จุดอ่อนต่าง
ใช่ค่ะ หรือแม้กระทั่งความขี้ขลาด จุดอ่อนที่เราแบบรู้สึกว่ารับไม่ได้ถ้ายอมรับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของเรา
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันก็ตรงข้ามกับสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นเห็น หรือที่เรียกว่า persona ใช่ไหมครับ หน้ากากสังคมที่เราใส่กัน
แต่ Shadow เนี่ยก็คือทุกอย่างที่เรากวาดไปซุกไว้ข้างหลังหน้ากากนั่นแหละค่ะ เพราะมันไม่เข้ากับภาพลักษณ์คนดี หรือคนที่ประสบความสำเร็จที่เราอยากจะเป็น
แล้วไอ้เจ้า Shadow นี่มันมาจากไหนครับ เราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับมันเลยใช่ไหม
ไม่ได้เกิดมาพร้อมกันเป๊ะๆค่ะ แต่มันเริ่มก่อตัวตั้งแต่เด็กๆเลย ส่วนใหญ่ก็มาจากการหล่อหลอมทางสังคม ครอบครัว วัฒนธรรม ประสบการณ์ต่างๆ ที่สอนเราว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
อะไรควรทำไม่ควรทำ
ใช่ค่ะ เช่น ถ้าถูกสอนบ่อยๆว่า ห้ามโกรธนะลูก เด็กดีต้องไม่เสียงดัง เราก็จะเรียนรู้ที่จะกดความโกรธเอาไว้ ไม่แสดงออก
อืม
นานๆเข้าความโกรธนั้นก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Shadow ไปโดยไม่รู้ตัว
อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจนะคะคือ ยุงไม่ได้มองว่า Shadow เป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไปนะ มันแค่เป็นส่วนที่ไม่ถูกยอมรับ เป็นส่วนที่เรายังไม่ได้ทำความรู้จัก ไม่ได้ดึงศักยภาพของมันออกมาใช้ จริง ๆ แล้วใน Shadow เนี่ยอาจจะมีทั้งพลัง ความคิดสร้างสรรค์หรือสัญชาตญาณดีๆ ที่เราเผลอปฏิเสธไปซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ
โอ้โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วในเมื่อมันอยู่ในจิตใต้สำนึกเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเรามี Shadow หรือมันกำลังทำงานอยู่
สัญญาณที่ชัดเจนที่สุดนะคะ มักจะมาในรูปของปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่รุนแรงเกินเหตุนะคะ
รุนแรงเกินเหตุ
ใช่ค่ะ เวลาที่คุณรู้สึกปรี๊ดแตกกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือรู้สึกไม่ชอบหน้าใคร มากๆ แบบไม่มีเหตุผลเอาซะเลย หรือเวลาที่เราตัดสินคนอื่นอย่างรุนแรงในเรื่องที่คุณเองก็อาจจะเคยทำหรือมีแนวโน้มจะทำ
อือหือ ชัดเลยครับ อันนี้พอนึกภาพออกเลย
นั่นล่ะค่ะ สัญญาณเตือนว่า Shadow ของคุณอาจกำลังถูกกระตุ้นอยู่
แล้วพอมีสัญญาณแบบนี้ มันหมายความว่ายังไงต่อครับ เราต้องกำจัดไอ้เจ้า Shadow ทิ้งไปเหรอ
อ๋อ ไม่ใช่การกำจัดค่ะ แต่เป็นการทำความรู้จัก แล้วก็บูรณาการมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่สมบูรณ์ขึ้นต่างหาก อันนี้คือประเด็นสำคัญเลยนะคะ แม้ Shadow จะดูน่ากลัวหรือไม่น่าพอใจ แต่มันมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้ ถ้าเรากล้าพอที่จะหันไปมองมันทำความเข้าใจ ยอมรับว่า เออ ฉันก็มีมุมนี้เหมือนกันนะ มันจะนำไปสู่การเติบโตทางจิตใจอย่างมหาศาลเลยค่ะ
โอเคครับ พอเข้าใจเรื่อง Shadow มากขึ้นแล้วทีเนี้ยไอ้ส่วนที่ว่าเรามักจะเห็นข้อเสียของตัวเองในคนอื่นเนี่ย มันทำไงครับทำไมจู่ๆไอ้สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเราถึงไปโผล่ที่คนอื่นได้ อันนี้คือกลไกที่เรียกว่าการฉายภาพหรือ projection ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ projection เป็นกลไกป้องกันตัวเองทางจิตที่แบบน่าทึ่ง และบางทีก็เจ้าเล่ห์นิดๆนะคะ ลองนึกภาพเหมือนเรามีโปรเจคเตอร์ในใจนะคะ แทนที่เราจะยอมรับว่าตัวเองมีความรู้สึก หรือคุณสมบัติบางอย่างที่เราไม่ชอบ
ซึ่งก็คือ Shadow ของเรา
ใช่ค่ะ เรากลับฉายความรู้สึกหรือคุณสมบัตินั้นออกไปแปะไว้บนตัวคนอื่นแทน
อ๋อ
โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ
เหมือนโยนเผือกร้อนให้คนอื่นถือแทน
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ สมองเราฉลาดพอที่จะหาทางเลี่ยงความรู้สึกเจ็บปวดไม่สบายใจ หรือความรู้สึกผิดที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าต้องยอมรับว่า ฉันขี้อิจฉา ฉันขี้ขลาด หรือฉันเห็นแก่ตัวอะไรแบบนี้ การฉายมันออกไปที่คนอื่นปุ๊บ มันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองชั่วคราว เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่เรา แต่อยู่ที่คนนั้นต่างหาก
ฟังดูเหมือนทางลัดที่สบายใจดีนะครับ แต่ผลเสียระยะยาวคงไม่ค่อยดีแน่
แน่นอนค่ะ เพราะการฉายภาพเนี่ยมันทำให้เรามองโลกและผู้คนบิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริง มันสร้างความขัดแย้งในความสัมพันธ์โดยไม่จำเป็นเลยนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดคือ มันปิดกั้นโอกาสที่เราจะได้เข้าใจและยอมรับตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ
ๆ อืมอืม
เราก็จะติดอยู่ในวงวนเดิมๆ ไม่เติบโตไปไหนสักทีค่ะ
พอจะนึกภาพตามได้ครับ ขอยกตัวอย่างสถานการณ์ที่น่าจะเจอกันบ่อยๆ ได้ไหมครับ สมมุติเรื่องความอิจฉา เช่น ผมรู้สึกหมั่นไส้เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งมาก เวลาเขาได้รับคำชมจากเจ้านาย และผมก็ไปนินทากับคนอื่นว่า หมอนี้มันขี้ประจบเลียเก่ง
ตัวอย่างคลาสสิกเลยค่ะ ในกรณีนี้ ปฏิกิริยาหมั่นไส้แล้วก็การตัดสินว่าเขาขี้ประจบเนี่ย อาจจะเป็นการฉายภาพ Shadow ของคุณเอง ซึ่งอาจจะเป็นความอิจฉา หรือความต้องการการยอมรับที่คุณไม่กล้ายอมรับก็ได้
อ๋อ
ลึกๆ คุณอาจจะอยากได้รับคำชมแบบนั้นบ้าง แต่การยอมรับว่าฉันอิจฉา มันรู้สึกเหมือนเป็นคนขี้แพ้ หรือเป็นความรู้สึกที่ไม่น่าพอใจเอาซะเลย
เข้าใจแล้ว คือแทนที่จะยอมรับกับตัวเองว่า เออ ฉันรู้สึกอิจฉาจัง หรือฉันก็อยากได้รับคำชมบ้าง ผมกลับโยนความรู้สึกนั้นไปใส่เขา แล้วตีตราว่าเขาไม่ดี เพื่อให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่า หรือรู้สึกว่าตัวเองดีกว่า เพราะไม่ได้ทำแบบนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าเราเท่าทันตัวเองล่ะคะ ถ้าจับสังเกตได้ว่า เอ๊ะทำไมฉันรู้สึกแรงกับเรื่องนี้จัง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตเลยนะ คุณอาจจะเปลี่ยนคำถามเป็น จริง ๆ แล้วฉันต้องการอะไร ฉันรู้สึกไม่มั่นคงตรงไหน แทนที่จะพุ่งเป้าไปที่การตัดสินคนอื่น เราอาจจะหันกลับมาดูว่า เออ เราจะพัฒนาตัวเองยังไง หรือสื่อสารความต้องการของเราอย่างสร้างสรรค์ได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากครับ เปลี่ยนจากการตัดสินคนอื่น มาเป็นการเข้าใจตัวเองแทน แล้วถ้าเป็นเรื่องความโกรธล่ะครับ เช่น โกรธแฟนมากที่เขาลืมทำอะไรบางอย่างให้ แล้วเราก็ระเบิดอารมณ์ใส่เลยว่า เธอไม่เคยแคร์ฉันเลย ทั้งๆที่เขาอาจจะแค่ลืมจริง ๆ ก็ได้
ค่ะ ความโกรธที่ดูรุนแรงเกินกว่าเหตุการณ์เนี้ยมักจะเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งนะคะ Shadow ที่ซ่อนอยู่ใต้อาจไม่ใช่แค่ความไม่พอใจที่เขาผิดสัญญา แต่อาจเป็นความกลัวการถูกทอดทิ้ง
อ๋อ
หรือความรู้สึกไม่มั่นคง หรือความรู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญที่มันฝังลึกอยู่ข้างใน การยอมรับความกลัวเหล่านี้มันรู้สึกเปราะบางไงคะ เราเลยแสดงความโกรธออกมาแทน ซึ่งมันดูเข้มแข็งกว่า
โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะครับ คือแทนที่จะบอกว่าฉันเสียใจหรือฉันกังวล ฉันกลัว เรากลับฉายความกลัวนั้นออกไปด้วยการกล่าวหาว่าเขาไม่แคร์ทำให้ปัญหาดูเหมือนอยู่ที่การกระทำของเขา ไม่ใช่ความรู้สึกของเราเอง
แม่นแล้วค่ะ และการเติบโตในสถานการณ์แบบเนี้ยก็คือการกล้าที่จะยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองแล้วสื่อสารออกไปอย่างตรงไปตรงมามากขึ้น เช่น พอเธอทำแบบนี้ฉันรู้สึกเสียใจ กังวลไม่สำคัญนะ เพราะมันทำให้ฉันคิดไปว่า การสื่อสารแบบนี้มันเปิดประตูสู่ความเข้าใจที่แท้จริง แทนที่จะเป็นการสาดโคลนใส่กันด้วยข้อกล่าวหาที่เกิดจากการฉายภาพค่ะ
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แล้วอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าจะเจอบ่อยในยุคโซเชียลมีเดียเลยคือ เวลาเห็นเพื่อนโพสต์ความสำเร็จ แล้วเรารู้สึกเหม็นเบื่อ แล้วก็ตัดสินว่าเขาขี้อวด
ค่ะค่ะ อันนี้เจอบ่อยจริง ๆ การตัดสินว่าคนอื่นขี้อวด หรือหลงตัวเองเนี่ย บ่อยครั้งที่ Shadow ที่ซ่อนอยู่คือความรู้สึกด้อยค่า หรือความไม่มั่นใจของเราเอง
อืม
เราอาจจะกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับเขา เรารู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองยังไปไม่ถึงไหน หรือยังดีไม่พอ แต่การยอมรับความรู้สึกนี้มันเจ็บปวด เราเลยปฏิเสธมันไป
แล้วก็ฉายภาพออกไป โยนความรู้สึกไม่มั่นใจของเราไปให้เพื่อน โดยตีความว่าการแสดงความสำเร็จของเขาคือการอวด
ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกด้อยค่าในใจเราเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเราตระหนักรู้ตรงนี้ได้นะคะ มันเปลี่ยนเกมได้เลยนะ แทนที่จะรู้สึกแย่กับตัวเองแล้วไปตัดสินคนอื่น เราอาจจะเปลี่ยนมุมมองเป็น เออ ยินดีกับความสำเร็จของเขานะ แล้วใช้มันเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง หรือกลับมาโฟกัสที่เส้นทางของเราเอง การเข้าใจกลไกนี้ช่วยลดความทุกข์จากการเปรียบเทียบได้เยอะเลยค่ะ
ฟังดูแล้วการรู้เท่าทัน Shadow และการฉายภาพของตัวเองนี่ มันเหมือนการได้เครื่องมือสำคัญในการใช้ชีวิตเลยนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเริ่มฝึกฝนเรื่องนี้อย่างจริงจัง ควรจะเริ่มตรงไหนดีครับ มีวิธีแนะนำไหมครับ
เริ่มจากสิ่งง่าย ๆ ที่ทำได้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ สังเกตปฏิกิริยาทางอารมณ์ที่รุนแรงของตัวเอง เวลาไหนคุณรู้สึกฉุนเฉียว หงุดหงิด อิจฉา หรือตัดสินใครแรงๆ ลองหยุดหายใจลึกๆมันถูกกระตุ้นอยู่ตอนเนี้ย
ตั้งสติก่อน
ไม่ต้องรีบหาคำตอบก็ได้ค่ะ แค่ตั้งคำถามก็เป็นการดึงสติกลับมาแล้ว
เป็นการฝึกสติไปในตัวเลยนะครับ แล้วนอกจากการสังเกตอารมณ์ตัวเองแล้ว มีอะไรอีกไหมครับ
อีกวิธีที่ทรงพลังมาก ๆ คือ ตั้งคำถามกับการตัดสินของตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จับได้ว่ากำลังคิดตัดสินใครในแง่ลบ เช่น หมอนั่นมันขี้เกียจยายนี่เห็นแก่ตัวชะมัด ลองท้าทายความคิดนั้นดู ถามตัวเองว่า ฉันเคยทำแบบนี้บ้างไหม ในสถานการณ์ไหน
อืมหรือฉันกลัวอะไรในตัวเองที่อาจจะเกี่ยวข้องกับลักษณะนี้ คำถามเหล่านี้ช่วยเจาะเกราะของกลไกการฉายภาพได้ดีมากเลยครับ
เหมือนเป็นการส่องกระจกมองตัวเองผ่านการตัดสินที่เรามีต่อคนอื่นเลยนะครับ แล้วเรื่องการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบล่ะครับ เกี่ยวข้องกันไหม
เกี่ยวข้องอย่างยิ่งเลยครับ เพราะหัวใจของการทำงานกับ Shadow คือการยอมรับความเป็นมนุษย์ทั้งของตัวเองและผู้อื่น ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับ ทุกคนมีทั้งด้านสว่างและด้านมืด
จริงครับ การมี Shadow ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเลว มันแค่แปลว่าเราเป็นมนุษย์ การฝึกยอมรับข้อบกพร่อง หรือด้านที่เราไม่ชอบในตัวเอง จะช่วยลดแรงผลักดันที่ต้องฉายมันออกไปให้คนอื่นได้ค่ะ
เข้าใจครับ การจดบันทึกความรู้สึกหรือ journaling ก็น่าจะช่วยได้ใช่ไหมครับ แบบเขียนระบายถึงสิ่งที่กระตุ้นเรา แล้วลองวิเคราะห์ดู
ช่วยได้มากค่ะ การเขียนช่วยให้เราเห็นความคิดและอารมณ์ตัวเองชัดเจนขึ้น บางครั้งเราอาจจะเห็นรูปแบบบางอย่างที่ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน แต่สำหรับบางคนที่รู้สึกว่ามันลึกซึ้งหรือรับมือยาก การพูดคุยกับนักจิตบำบัด หรือการฝึกสติ mindfulness อย่างต่อเนื่อง ก็เป็นเครื่องมือสนับสนุนที่ดีและปลอดภัยในการสำรวจพื้นที่เหล่านี้ค่ะ
ทั้งหมดนี้ฟังดูเป็นการเดินทางที่ต้องใช้ความกล้าหาญแล้วก็ความซื่อสัตย์กับตัวเองพอสมควรเลยนะครับ แล้วถ้าเราทำได้ล่ะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่าแค่ไหน การเข้าใจ Shadow กับ Projection มันให้ประโยชน์อะไรกับชีวิตเราจริง ๆ บ้างครับ
ประโยชน์ที่ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ คือความตระหนักรู้ในตัวเอง self awareness ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยค่ะ เราจะเข้าใจที่มาของอารมณ์ แรงจูงใจ แล้วก็พฤติกรรมลึกๆของตัวเองมากขึ้น
อืม เข้าใจตัวเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วพอเข้าใจตัวเองมากขึ้น เราก็จะตัดสินผู้อื่นน้อยลงโดยอัตโนมัติเลย เพราะเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่เราไม่ชอบในตัวคนอื่น มันอาจจะสะท้อนบางอย่างในตัวเราเองก็ได้ทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นค่ะ
ฟังดูดีเลยครับ ลดการตัดสินคนอื่นได้นี่ชีวิตน่าจะสงบสุขขึ้นเยอะเลย
แน่นอนค่ะ และมันก็นำไปสู่การปรับปรุงความสัมพันธ์ด้วย เพราะเมื่อเราฉายภาพน้อยลง สื่อสารจากความรู้สึกจริง ๆ มากขึ้น ความขัดแย้งที่เกิดจากความเข้าใจผิดก็จะลดลง ความสัมพันธ์ก็จะลึกซึ้งและเป็นของจริงมากขึ้น และท้ายที่สุดทั้งหมดนี้คือกระบวนการของการเติบโตส่วนบุคคล personal growth อย่างแท้จริงค่ะ
และในภาพใหญ่เป้าหมายสูงสุดของการทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้คืออะไรครับ ตามแนวคิดของยุง
เป้าหมายสูงสุดที่ยุงพูดถึงคือ individuation ค่ะ หรือการเดินทางสู่ความเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ มันคือกระบวนการตลอดชีวิตที่เราค่อยๆทำความรู้จัก ยอมรับ แล้วก็บูรณาการทุกแง่มุมของตัวเอง ทั้งด้านสว่างที่เราแสดงออก persona และด้านมืดที่เราซ่อนไว้ shadow ให้กลายเป็นองค์รวมที่สมบูรณ์และเป็นหนึ่งเดียวมากขึ้น
ลองนึกภาพว่า Shadow ไม่ใช่ศัตรูที่เราต้องกำจัดทิ้ง แต่เป็นเหมือนครูหรือแหล่งพลังงานที่ถูกลืมของเรานะคะ ถ้าเรากล้าพอที่จะหันไปเผชิญหน้าทำความเข้าใจ และดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในนั้นออกมาใช้ในทางสร้างสรรค์ เราก็จะกลายเป็นคนที่ครบถ้วนและเป็นตัวของตัวเองได้อย่างแท้จริงมากขึ้นค่ะ
เป็นแนวคิดที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ สรุปได้ว่าการกล้าที่จะมองเข้าไปในมุมมืดของใจตัวเอง ยอมรับมัน และสังเกตเวลาที่เราเผลอฉายมันออกไปใส่คนอื่นเนี่ย คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจทั้งตัวเอง และโลกรอบข้างได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และในเมื่อเราพูดถึงการฉายภาพด้านลบ หรือ shadow ที่เราปฏิเสธในตัวเองออกไปใส่คนอื่นแล้วเนี่ย ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดอีกมุมหนึ่งค่ะ ลองพิจารณาสิ่งนี้ดูนะคะ มีคุณสมบัติเชิงบวกอะไรบ้าง ที่เรามักจะมองเห็นและชื่นชมมาก ๆ ในตัวคนอื่นที่เรายกย่องเป็นพิเศษคะ
คุณสมบัติเชิงบวก เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น ความกล้าหาญ ความคิดสร้างสรรค์ ความเมตตา ความเป็นผู้นำ คุณสมบัติดีๆ เหล่านี้ค่ะ ที่เราเห็นชัดมากๆ ในตัวไอดอลหรือคนที่เรารู้สึกชื่นชมมากๆ บางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเองก็มีศักยภาพที่จะเป็นได้นะคะ แต่มันยังคงซ่อนอยู่ในส่วนที่คุณยังไม่ได้ยอมรับ หรือยังไม่ได้เป็นเจ้าของมันอย่างเต็มที่ก็ได้ค่ะ ยุงเรียกสิ่งนี้ว่า เงาทองคำ Golden Shadow การสำรวจตรงนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งของการทำความรู้จักศักยภาพที่ซ่อนเร้นในตัวเองให้ครบถ้วนเช่นกันค่ะ
โห เป็นมุมที่น่าสนใจมากครับ ไม่ใช่แค่ด้านมืด แต่ด้านสว่างที่เรายังไม่ยอมรับในตัวเองก็มีด้วย ชวนให้กลับไปคิดต่อได้ดีทีเดียวครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการพูดคุยที่เข้มข้นและเปิดมุมมองใหม่ๆครับ
ยินดีค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ